สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังเกมกับ LoveLFC นะคะ
ครับ
ค่ะ แอนค่ะ
ก้องครับ
แล้วพี่ปิ่นหน้าทำไม
พี่อาย
คือแพ้คาบ้านแค่นี้อาย
อืม
โห ยังไม่ชินอีกนะคะ
ยังไม่ชินครับ คราวก่อนหกหนึ่งไม่ได้คาบ้านอีก
คือคาบ้านหรือนอกบ้านมันก็ไม่ได้แต้มเหมือนกันไหมพี่
แต่ก็ยังอายนะ มีอะไรให้พี่ขายอายไหม
โอ้ย เอานะเอานะมันมีคนแพ้เป็นเพื่อนเรา
มีใครบ้างเหรอ
เชลซีเขาก็แพ้
โอ
เอ้อ
เนอะ
แล้วแมนยูเขาก็ตามมาแพ้ติดๆเลย
อืม โอเคโรเจอร์เอาบูริโญ่เอาฟาเกาเอาเอาไป
โอเค
ก็สวัสดีครับก้องนะครับ
อ่า อ่า
ก็ใส่ปี๊บมาเลยครับ เพราะว่าอืม
ใส่ปี๊บ
อายแต่แต่ไม่อายคนเดียวนะครับ เชลซีนี่ยิ่งกว่าเราอีก
เออ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
สี่นัดเราได้เจ็ดแต้มเชลซีสี่นัดสี่แต้ม
เออ
แต้มละนะนัดละแต้ม
นาราต้า
อืม
เขายังเครื่องไม่ร้อน
โอเคครับนึกว่าเครื่องไหม้ไปแล้วนะครับ แฮม แฮมแมนยูไนเต็ดแข่งที่หลังลุ้นเลย
เออ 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 ลุ้นเลย
โหยิงเข้าหนึ่งศูนย์เฮ้ย
อืม
สงสัยแมนยูจะไม่เหนือเราแล้วแหละเออแซงเราแน่ละ
แซงเราแน่เลย เขาก็แซงเราอยู่นะพี่
เออว่ะ โอเค วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเกมนัด
อ่ะ
Liverpool นะครับ เจอกับเวสต์แฮม
อ่า เวสต์แฮม
นะครับแพ้คาบ้านนะครับ
อืม
ถ้าเกิดยังไงใส่ฟิลเตอร์สีพาสเทลนิดนึง เผื่อจะ soft ลงได้นะฮะ ก็ ก็คิดว่าก็แพ้แต่ก็ไม่
เออก็เลยต้องใส่ปี๊บนิดนึง
ก็เลยต้องใส่ปี๊บนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวไม่อายขนาดนั้น ผมว่าฤดูกาลนี้ก็ยังพอดูดีเนาะก็เดี๋ยวเบรกหน้าครับ
อ่า ค่ะ
เรามาดูแท็กติกวิเคราะห์แท็กติกกันว่า เฮ้ยทำไมถึงแพ้คาบ้านได้ตั้ง สามศูนย์
เออ
นะครับเป็นเพราะว่า
นะ
บี อาร์ มันอ่อน หรือว่าเป็นเพราะลอฟเลนมัน
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
โอเคครับ บี อาร์ ยังอยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเบรกสุดท้ายเรามาคุยกันว่า
อ่า
เอ๊ะ แล้วเกมแดงเดือด
อืม
อ่า บี อาร์ จะน่าจะคิดยังไงนะ
เออ จะมีการแบบได้สติบ้างหรือยังเอาไม่ใช่
เออ หรือว่าไม่ได้คิด
โอ๊ย
นะ <laughs> ครับ
อ่ะก็ต้องดูว่าเขาจะแก้เกมยังไงจะกลับมายังไง
อ่าเดี๋ยวมาพบ
เพราะว่ามันเริ่มกดดันแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ นะ เดี๋ยวมาพบกันเบรกหน้าครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับคุยหลังเกมกับ LoveLFC ในช่วง
อ่า
LoveLFC Tactic
อ่าค่ะ
น้องแอนครับกับเกม west ham เราจัดผู้เล่นยังไงดี
อืม ผังของสโมสรนะคะก็อันนี้มาจาก
ฮะ
Love แอล
แอล ซีที
ซีแอล
วี
ซี ที วีค่ะคืออันเนี้ยผังเนี้ยเป็น
ครับผม
สี่สองสามหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อ่าครับผม
เราไม่ได้ยืน สี่สองสามหนึ่ง เลย
อ๋อ
อืม
นี่คือแผนของโรเจอร์ใช่ไหม
แผนอะไรพี่
ก็เขียนบอกเว็บทางการว่าจะจัดเป็น สี่สองสามหนึ่งไง
ทำไม
แล้วในความจริงบอกคนอื่นว่าจะจัดเป็น สี่สามสาม
อ๋อ คือหลอกคนในแต่ว่าบอกความจริงคนนอก
สับขาเราเออ ไปบอกคน <laughs> คือไม่เข้าใจอ่ะคือถ้าจัด สี่สองสามหนึ่ง ได้พี่จะขอบคุณมากก็กลับมาเล่น สี่สามสาม อีกแล้ว
อ่า ใช่ การยืนจริงๆก็คือจะเป็น สี่สามสาม อะค่ะ ข้างหลัง
ครับ
สี่คนแผง แผง back four ก็เป็นเหมือนเดิม ก็จะเป็นโกเมสลอปเลน
เป็นใครโกเมส
สเคอร์เทล
อืมฮึอืม
แล้วก็ คลาย กองกลางสามตัวก็จะเป็นมินเนอร์ ลูคัส แล้วก็เอมเรชานนะคะ
ใช่
อ่า ด้านหน้าสามตัวก็จะเป็นคูตินโญ่ เฟอร์มิโน อยู่ด้านหลัง แล้วก็มีเบนเทเก้เป็นหน้าเป้า
ครับก็ปกติเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยกองกลางก็จะยืนเป็นแถวๆในคณะเลเวลใกล้เคียงกันอาจจะมีลูคัสตกลงมานิดนึงเพื่อเล่นแข่งหน้าเกมรับแต่ก็ยังเติมขึ้นไปบ้าง
อ่า ค่ะ ใช่ อืม
ส่วนมิลเนอร์ก็จะฉีกออกซ้ายช้างก็พยายามเติมมาทางขวา
อืม ใช่
ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆเกมนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจเนาะประเด็นแรกที่เราน่าจะคุยกันก็คือเรื่องนี้เลยให้ทายแอนสงสัยโดนสไลด์ป่ะนอนหงายหน้าเอามือปิดเนี่ยรองเท้าสีเนี่ยคุ้นๆไหมเบอร์หกนะครับ
ค่ะ อืม ก็ เบอร์หก ล็อบเลนนะสิ
ครับ อ่าเดยันลอฟเลน
อ่า
ก็คือที่เราต้องพูดเลยคือเรื่องความเศร้าของเขา
ความเศร้าของแฟนหงส์ทั่วโลก
แล้วแฟนของทั่วโลกเนาะ
อ่ะ จริงๆก็เป็นประเด็นอยู่เนาะที่ล็อบเลนไม่รู้คิดอะไรนะเวลานั้น
เป็นไง อืมคือแย่งบอลกลับมาได้แล้ว
เออ
แล้วก็เหมือนสงสัยคิดว่าคงกลัวบอลจะออกเส้นหลัง
เออ
ก็พยายามจะแตะบอลกลับมาแต่แตะแรงไปหน่อย
ใช่กลายเป็นแตะแรงไปหน่อยโดนฉกเลยอืมแบบ
กลายเป็นฉกไปเลย นะครับแล้วก็ไปเสียประตู
ใช่ แต่เดี๋ยวก่อนจะถึงพูดถึงจังหวะนั้นเนี่ย
เนาะ
เรามาพูดถึงจังหวะแรกไหมที่เราเสียประตูก่อน
อืม อ่าจังหวะประตูแรกที่เสียประตู
จริงๆ เริ่มเกมมาเนี่ย เราก็พยายามจะดาหน้าบุก
ครับ
เลยนะ แล้ว west ham เนี่ยก็ตั้งใจที่จะมาเล่นเกมรับโดยเฉพาะเลย
อ่าแพ็คเลยแน่นเลย
ใช่ เขาแต้มหนึ่งเขาพอใจอ่ะ
อ่า
เออ แต่จังหวะสวนของเขาขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการยิงครั้งแรกและได้ประตูเลยอ่ะ
เออนาทีที่สามเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าดูตรงนี้นะครับ
อืม
เรามีผู้เล่น west ham อยู่สามคนมีผู้เล่นของเราอยู่หนึ่ง
ใช่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคน
คือเรายืนตำแหน่งดีมากเลยนะ
แล้วเราก็มีลาซินี่ครับลาซินี่อยู่อย่างนี้เลยคนที่ยิงประตูแรกให้กับ west ham เนาะ
อ่า ใช่ กำลังเติมเข้าไปในกรอบ
กำลังเติมมิลเนอร์กำลังจับอยู่เข้ามาในพื้นที่นี้เลยแล้วก็มีโกเมสกันอยู่นี่เข้ามาแล้วแล้วก็เห็นว่าโกเมสเนี่ยอ่านทางได้
อ่า ใช่กำลังจะเข้าไปสกัด
เข้าไปสกัด ใช่ นี่เลยแต่ต้องขอบคุณภาพจาก Match of the Day ครับ
อ่า
จริงๆแล้วโกเมสเข้าไปสกัดได้แล้วนะ
อืม
บอลอยู่ระหว่างเท้าของโกเมสเลย
เออ
แต่ความสามารถของลาซินี่เนี่ยคือจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะจิ้มเท้าไปอยู่ลอดหว่างเท้าของโกเมสอ่ะเป็นประตูเลย
ใช่ เออ อืม ตอนแรกอ่ะ แอนคิดว่าโกเมสเนี่ยถูกวิ่งแซงนะ
อ่าแล้วก็เตะวืดใช่ป่ะ
เออ ใช่ ครั้งแรกที่ดูแบบตอนดูสดอ่ะ แต่พอมาดูแบบว่าเทปที่หลังอ่ะ ก็แบบ อ้าว เฮ้ย โกเมสก็เหมือนอยู่ พยายามเหมือนคือแซงได้อ่ะอยู่ด้านหน้า
เออมันก็อยู่ด้านหน้านะเออ
แต่แบบ เฮ้ย เหมือนมันไม่โดนบอลน่ะ <laughs> กลายเป็นแบบโดนเตะลอดขาไป
ใช่พี่คิดว่าก็คือพยายามที่จะกันแหละไม่ให้ผู้เล่นคือบอล่ไปได้แต่คนไม่ให้ไป
ใช อืม
ปรากฏว่าเท้าของลาซินี่ไวฉกปุ๊บเข้าไปเลย
อืม ใช่
นะครับ
ก็ทำให้เราเสียประตูแรกไปอืม
อือฮึ อันนี้ประตูที่สอง
ใช่ หลังจากเสียประตูแรกไปเนี่ย ก็พยายามบุกกลับตลอดนะก็ได้ลุ้นหลายที
ครับ อืมนี่
ยังมีจังหวะเฟอร์มิโน
ก็ยิงชนเสา
ยิงชนเสาด้วย
วันเสาร์ไง
อ่าใช่
อีกแล้วนะมาแต่ก็ทำให้จังหวะนั้นดูดีนะว่า
อืม
อย่างน้อยเฟอร์มิโนเนี่ยก็ดูมีสีสันแล้วก็น่าจะ
ค่ะ
มีบทบาทในอนาคตได้ในจังหวะนี้ปุ๊บ
อืม จนกระทั่งมาถึงจังหวะที่
ลาซินี่อีกแล้ว นั่งไล่บอลเออเฮ้ยด้านนี้
ล็อบเลนเนี่ย
west ham ลาซินี่เล่นดีนะ
อ่า ใช่ก็
นะครับ
มาถึงจังหวะที่ล็อบเลนพลาดนะคะ
อืม
ก็คือเนี่ย มันเหมือนเสียดายบอลอะจริงๆ ถ้าเกิดดูภาพเนี่ย คือมินโยเล่เนี่ยชี้ละ บอกว่าให้ให้หวดทิ้งไปหวดทิ้งไปอะไรเงี้ย
ฮะ ขวดทิ้งอ่า
แต่แตะพลาดไปแล้วไง แตะบอลยาวไปแล้ว
เออแต่ยาวไปแล้วถูกฉกไปเลย
อืม แล้วก็เป็นประตูที่สอง
ก็จริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าสองประตูนี้เนี่ยพูดถึงความผิดพลาดของแผนการเล่นเนี่ย
อืม
ยังไม่ไม่ใช่ปัญหามากนัก
ใช่ มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดของส่วนบุคคลมากกว่า
อ่ะเล็กๆน้อยๆส่วนบุคคลมากกว่า
การตัดสินใจผิดพลาดแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะ อย่างลูกแรกเนี่ยจะว่าไปโกเมสก็แบบพยายามเต็มที่แล้วอะแต่ว่าลูกมันเป็นแบบนั้นอะ
อืม ใช่
บอลมันมาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แพ้ก็คือแพ้เสียประตูคือเสียประตูอะเนาะ
อืมใช่อ่ะพอหลังจากเราเสียสองประตูเนี่ยมันก็นักเตะหลายๆคนก็จะแบบว่าเริ่มลนแล้วไงเริ่มออกอาการแบบเฮ้ยต้องการจะเอาประตูคืน
ปึ๊บ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยจะมีหลายจังหวะที่แบบเราพยายามจะลุกขึ้นไปลุกขึ้นไปแล้วก็
อืม
คือเริ่มเล่นบอลกันแรงขึ้น
อืมจริง
อืม แล้วท้ายท้ายครึ่งแรกเนี่ยคูตินโญ่ก็ไปบ่นกรรมการที่เหมือนโดนต่อเล็กต่อน้อยตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ โบเออ
ก็เลยได้ใบเหลืองไป
คือโอเคอ่ะบางครั้งมันก็เป็นความสมดุลบางคนบอกว่าเราได้ประโยชน์จากกรรมการมาสองนัดแล้ว
อืม
ถูกไหมจริงๆนัดนี้ก็เราก็เสียประโยชน์กับกรรมการเหมือนกันนะจิวคุติโยโดนบี้หนักมากนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ฟาวล์แต่
อืม ไม่ได้ฟาวล์
พอฟูโน่ไปปัดนี่ปัดหน่อยโดนฟาวล์
โดนฟาวล์ก็ว่าบ่น
มันก็เกิดความหงุดหงิดเออพอบอลเสร็จก็โดนเหลือง
โดนเหลือง
เนาะ
อ่า
คืออันนี้เนี่ยพี่มองว่าเนี่ยจังหวะนี้เลยแล้วเหลืองสองด้วย
อ่า พอครึ่งหลังเนี่ย พอกลับมาปุ๊บ อารมณ์ยังค้างอยู่ไง
ค้างอยู่พักครึ่งพักครึ่งโรเจอร์ไงไปบอก
อ่ะ บอกว่าอะไร
คุณนิวเลยตั้งใจเล่นนะ
อืม
เอาให้เข้า
เอาให้เข้า ยิงประตูให้ได้
ใช่เปล่าคุณตัวเข้าข้างหลังไงกูอัดเลย
<laughs>
คือแบบไม่ใช่นะ คือจริงๆแล้วผมว่าเดาว่าโรเจอร์เนี่ยในฐานะผู้จัดการทีมควรจะบอกนักเตะว่าเฮ้ยระวังระวังระวังเหลืองสองโดยเฉพาะคูตินโญ่ที่เป็นนักเตะคนสำคัญของทีม
อืม อืม
คิดว่าไม่มีการเตือน ถ้าไม่มีการเตือนไม่น่าจะเกิดจังหวะอะไรแบบนี้
อืม
ปัญหาเนี้ยถ้าจะบอกว่าปัญหาใหญ่ของโรเจอร์หลายคนบอกแท็กติกบ้างมั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ว่าสำคัญเลยอ่ะคือปัญหาเรื่องการบริหารจัดการสภาพจิตใจนักเตะ
อืมก็คือบางทีเนี่ยเหมือนกับพอโดนนำแล้วมันหล่น
อืม
พอหล่นปุ๊บเนี่ยสมาธิมันเริ่มหลุดละ
ใช่
อืม
ต้องมีเตือนต้องมีดึงสติกันหน่อยใช่ไหมอันนี้ก็เลยไม่มีก็เลยเนี่ย
อืม
แล้วสังเกตคือมันเป็นมาตลอดอย่างอนัทอ่ะแดงเดือดปีที่แล้วเจอหลาก็เหมือนกัน ลงมาปุ๊บคือ
เออ สามสิบแปดวิ
เออ คือ
ขนาดเจอหลาดนี้ซึ่งแบบมีประสบการณ์สูงแล้วก็นะอายุสามสิบสี่แล้วอะ
ใช่ ยังลงมาเดือดอ่ะ
ยังลงมาเดือด
คือสภาพจิตใจคุณต้องเตรียมนักเตะให้พร้อมคือ
อืม
มีสมาธิกับการเล่นแต่ไม่ลงมาเดือด
อืม ใช่
เออนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่คูตินโญ่ต้องเรียนรู้นะ
ใช่ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะคุณโย่จริงลูกเนี้ยเหมือนเสียงโง่ด้วย
สิโง่
เออ คือเขาเห็นแล้วว่าพุ่งมาหันหลังให้เลยแล้วก็กระโดดล้มเลย
อืม ใช่ คือคูตินโญ่เนี่ย คือจังหวะ คือถ้าเกิดดูครั้งแรกอาจจะดูว่าแบบหุยเข้าแรงแต่จริงๆถ้าไปดูเนี่ยคูตินโญ่เนี่ยไม่ได้ยืดขาไปก่อนเนี่ย
เออ เออแล้วก็งอขาด้วย
ตัวเนี่ย งอขาไป พอตัวล้มลงไปขาค่อยยืด
เออ
แต่เขาว่ายืนรอให้ยืดเสียบเลยอะ
รอหันเสียบปุ๊บหงายเลยนะครับ
อืม
ก็เสียงโง่ไป
ใช่
แต่ท่ามกลางสิ่งแย่ๆ เราก็มีกองกลางสามคนที่ถือว่า
เออจริงๆน่าประทับใจมากเลยนะ
เล่นได้ดี
หนูชอบมากกองกลางสามคนนี้ เล่นนัดเนี้ยอืม
นะโดยเฉพาะลูคัสกับมิลเนอร์เนี่ยตอนที่เสียประตูที่สองเนี่ย
ใช่
ไม่หล่น
นิ่ง นิ่ง ก็ค่อนข้างจะแบบคุมเกมได้ค่ะ
นิ่ง นะครับ ไหนมีสถิติอะไรน่าสนใจครับ
ก็นิดนึงนะคะ อย่างลูคัสเนี่ย เออเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเขาเนี่ยดีที่สุดในทีม อยู่ที่แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม โอ
แล้วมินเนอร์เนี่ยก็สร้างสรรค์โอกาสเยอะที่สุดเลย
้
สามครั้ง
อ่า พี่มีสถิติ ชาญ
อืม
ไม่มีจ่ายกลับหลังเลย
อ่า
มันไม่มีจ่ายในเขาเรียก defensive third
เออก็คือจ่ายไปข้างหน้า
มีแต่จ่าย middle third กับจ่าย attacking
อืม
ถึงแม้ rate จะไม่ดีแต่พยายามช่วยเกมบุกมาก
ใช่แล้วแอนจำได้ว่ามีจังหวะหนึ่งที่ชาน่ะแบบเสียบอลในในแดนคู่แข่งอ่ะ
อ่า
เสร็จแล้วก็เขาก็วิ่งไล่ตามกลับมา tackle เอาบอลคืนได้อ่ะ
โอ้
อืม ก็คือค่อนข้างประทับใจ
นะครับ ประเด็นก็คือ west ham รู้ไง
อ่า
ว่าเราดี ดู
ว่ากองกลางเราดี
ดูการจ่ายบอลครับ นี่คือผังการจ่ายบอล
อ่ะ
ของ Liverpool ก็จะจ่ายอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยตรงนี้ที่โล่งๆนี้
เออ Liverpool จะจ่ายเยอะหน่อย
อันนี้คือรถบัสนะครับ จอดอยู่ตรงนี้
อืมเจาะรถบัส
นะ อันนี้คือ Liverpool ก็จ่ายอ้อมรถบัส
เออ
ส่วน west ham ที่เล่นกับ Liverpool สังเกตว่าโยนข้ามกองกลาง จะโยนยาวมากเลย
อืม โยนยาวตลอดใช้บอลยาวตลอดใช่
โยนยาวตลอดแล้วมาบี้กองหลังเราให้เกิดความผิดพลาด
อืม
นี่คือแผนแผนที่ที่เขาใช้แล้วก็รอสวนอย่างเดียวเลย
รอสวน ซึ่งถ้าเกิดจะดูจังหวะสวนเนี่ยจะชัดเจน
ดู อืม
อ่ะ อัน อันนี้จะเป็นจังหวะที่เราเสียประตูแรก
อ่า
คือด้วยความที่เราเล่น
สี่สามสาม
อ่ะ สี่สามสาม พอ สี่สามสาม เนี่ยกองกลางมันมีแค่สามคนไง บางทีไอการถอยลงมาคุมพื้นที่อ่ะ ก็อาจจะแบบมันทำให้มีช่องว่าง
อืม ใช่ก็อย่างที่บอกพอแผงหลังยืนสี่คนกลางสามคนดันยืนเลเวลเดียวกันอีก
อืม
ลูคัสต่ำลงมานิดนึง
อ่า ใช่
มันทำให้มีพื้นที่ตรงเนี้ย
อืม อันนี้ก็เป็นจังหวะที่เราเสียประตูแรกก็คือจ่ายผ่าผ่ากองกลางมาเลยอะ
อ่ะ ใช่ ซึ่งตรงนั้นนะถ้ามีกองกลางยืนปักอยู่สักคนเนี่ย ก็จะติด
อ่า ใช่ค่ะ ก็อาจจะสกัดได้
เนาะ ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาแค่นัดนี้นัดเดียว นัดที่แล้วที่เล่นกับอาร์เซนอลก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม นี่เลย
อ่า ก็คือมันจะมีพื้นที่ที่อยู่หน้ากรอบเขตโทษอะที่เหมือนกองกลางหายไปอะ
ครับ เนี่ยหน้าแผงกองหลังเนี่ย
อืม
ซึ่งจังหวะนั้นนะโชคดีที่อาร์เซนอลเขาโยนเข้ามาเข้าหน้ากองหน้าเขาสองคนไม่โยนเข้าที่กองกลางที่เติมขึ้นมา
อ่า
ถ้าโยนเข้าทางนี้นี่ก็โล่งเลยนะ
โล่งเหมือนกัน ใช่ ถ้ามาดูเอ่อในการโต้กลับ
อ่าเกมโต้กลับ
อ่าเกมโต้กลับเนี่ยก็มีปัญหา
อืม
ก็คือกลายเป็นว่ากองกลางเราอะอยู่หลังลูกบอลน่ะพี่
ใช่
อืม มันกลายเป็นวิ่งไล่ตาม
แล้วตอนนี้นับนะ ของเรามีสี่คนของเขามีสี่คนสี่ต่อสี่
ใช่ อืม ก็คือเหมือนกับมัน มันไม่มีคนชะลอเกม
ใช่
ก็อาจจะเป็นแบบจุดด้อยของระบบ สี่สามสาม
ครับ
นิดนึง
อืม
แต่ระบบนี้โรเจอร์ชื่นชอบมาก
โอ้ใช้ตลอดเลยอ่ะ
ค่ะ ก็มาดูสถิติ
เอามาดูสถิติภาพรวมสิ
อ่า สถิติภาพรวมนะคะ ก็คือ west ham เนี่ยก็นะ ยิงไปสามประตูเลยอะ
ครับ
แล้วก็ช็อตเนี่ย จริงๆก็ใกล้เคียงกัน Liverpool เนี่ยมากกว่านิด มากกว่าแค่ครั้งเดียว แต่ที่น่าสนใจคือเรื่อง
อืม
on target
โห west ham นี่ on target
ใช่ห้า
เยอะมาก
แต่ว่าเราอะ ครั้งเดียวอะพี่ ยิงเข้ากรอบครั้งเดียว ซึ่งเป็นลูกยิงของเดยานลอฟเลน
อ๋อ
กองหลังนะคะ
กองหลัง ก็เขาคงตั้งใจแหละ
อืม ใช่ เพราะลอฟเลนอาจจะอยากแก้ตัวด้วยอืม
แก้ตัว
ก็ possession การครองบอลเนี่ย Liverpool ก็เยอะอยู่ละ
Pass accuracy ก็ค่อนข้างสูง
อืม ก็เป็นปกติ แต่ว่าการครองบอลเยอะ
เนาะ
pass เยอะอะไรก็ไม่ได้เป็นตัวรับประกันว่าจะชนะ
อืม ใช่ อ่าไหนดู top player หน่อย
ทีนี้เดี๋ยว อ่า ก็คืออย่างที่บอกไป ลอฟเลนเนี่ย
ครับ
โอกาสยิงมากที่สุดในทีมอ่ะ
<laughs>
คือแบบอย่างเบนเทเก้ คูตินโญ่ เฟอร์มิโนอะไรแทบไม่ได้โอกาสง้างเท้าเลย
อ่า
ที่เห็นเห็นก็คือมีเฟอร์มิโนเนี่ยได้ยิง
คือกองหน้าผู้เล่นเกมรุกอ่ะแทบไม่มีโอกาสง้างเลย
ใช่ เพราะว่าแบบ west ham เนี่ยจับตายตลอดเลย
ใช่ ได้บอลปุ๊บก็ถูกเข้าประกบ
อืม ค่ะ แล้วก็อย่างเรื่องของการจ่ายบอลนะคะ ก็เป็นลูคัสเลว่า
โอ้จ่ายเจ็ดสิบเจ็ดหนนะ
ใช่ก็คือ
แล้วก็
แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบ เกือบ เก้าสิบ
อืม
อะ
ครับ
แล้วก็การสร้างสรรค์โอกาสก็เป็นเจมิเนอร์ เจมิเนอร์เนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้ดีมาตั้งแต่เกมแรกเลยนะ Third Attack Pass ก็คือจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้าย
พื้นที่สุดท้าย attacking third เจมิเนอร์ก็ทำได้ดี
ก็เป็นเจมิเนอร์นั่นแหละค่ะ
เจมิเนอร์นี่ดูดีมาหลายเกมนะในเรื่องเกมรุกเนี่ย
ใช่ใช่
น่าจะถูกดึงขึ้นไปเล่นสูงกว่านี้นิดนึง
เอาจริงๆคุ้มมากอะ
เออ
ได้มาฟรี แล้วก็สำหรับเรื่องการ cross ก็จะเป็นโมเรโน
ได้ข่าวมาลงไปครึ่งหลังไม่ใช่เหรอ
ครึ่งหลังใช่ก็
แต่เขาตั้งรถบัสก็น่าลงมาเร็วๆหน่อยเนาะ
ช่วย
ถ้าเกิดเจอตั้งรถบัสแบบเนี้ย
ใช่ไหม แล้วก็เรื่อง tackle ก็จะเป็นลูคัส แต่ครั้งนี้ก็คืออาจจะเกมนี้อาจจะแท็กสำเร็จน้อยไปนิดนึงแต่สถิติ
ครับ อืม
tackle เนี่ย เวสต์แฮมทำได้ดีมากเลย
คือถ้าเกิดย้อนไปดูอ่ะเขายืนแผงเยอะมากอ่ะ แล้วพอผู้เล่นเราได้บอลเขาเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ใช่ใช่ เข้าเลยเข้าเลยอะไร
ต้องให้เครดิตของบิลิชด้วยนะ
อืม
ทำได้ดีมาก
ค่ะ
อ่าไหนดูตารางตารางตอนนี้นะครับ Liverpool แข่งไปสี่นัดได้เจ็ดแต้มนะครับตกมาอยู่อันดับที่เจ็ดเฮ้ยเราถูกแมนยูไนเต็ดนำไปแล้วอ่ะเขาแซงเราขึ้นไปแล้วอ่ะ
อืม เจ็ด เออประตูได้เสียเขาดีกว่าเราไง
เออ
คุยมาสองสามนัดว่าเราตัว L มาก่อนตัว M
ทำไมไม่เลียนแบบทำไมไม่เลียนแบบเราโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆดูไปนัดหน้าเราก็รู้แล้วว่าจะเป็นไงนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเบรกถัดไป
อ่า อืม
เรามาดูว่าแฟนๆในแฟนเพจเราพูดถึงนัดนี้กันยังไงแล้วเรามา
อ่ะ พูดถึงเกมกับแมนยูเนาะเออจริงๆก็ต้องมีพักเบรกทีมชาติก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเล่นเกมแดงเดือด
พูดถึงเกมแดงเดือดอ่าว่ามันจะเป็นยังไง ใช่ โอเคเดี๋ยวกลับพบกันครับ
ค่ะ
โอเคครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับคุยหลังเกมกับ LoveLFC ครับอ่าช่วงนี้เป็น
อืม
LoveLFC Variety
ค่ะ
เริ่มต้นเรามาดูคะแนนหลังเกมกันทุกคนเนี่ยแม็กซ์ใหญ่มากสุดก็คือ หกจุดห้า คืออิงที่ลงมาแป๊บเดียวก็ก็ดูดูมีบทบาทไงเรียกเรียกไวแดงได้
คือตัวสำรอง อ๋อเรียกไว้แดงได้
อันนี้คือของ LoveLFC ถ้าใครสนใจกลับไปดูที่เว็บไซต์ LoveLFCDotCom ที่อาจจะดูใจร้ายไปหน่อยคือลอฟเลนได้หนึ่ง
ล็อบเลนใช่ไหม ครั้งเดียวชีวิตตกต่ำขนาดนั้น
ใช่ใช่
โอ้โห
พลาดอ่ะคนเราพลาดกันได้ในเกม
อืม
แต่มันดันพลาดในจังหวะที่มันทำให้เกมเกือบจบอ่ะคือคือทำมันทำให้คนช็อก
อืม เออ
ช็อกกันทั้งทีมอ่ะ
ช็อกกันทั้งทีม
จากจังหวะไม่มีอะไรทำให้แบบคนแบบ เกิดอะไรขึ้น
อ่า
นะครับแล้วอีกคนหนึ่งที่น่าจะต่ำสุดตั้งแต่เคยให้เล่นให้ Liverpool มาเลยก็คือคูตินโญ่นั้นทำให้เกมจบใบแดง
ใบแดง
ใกล้เคียงกับอารมณ์สามสิบแปดวิอ่ะ
ก็ควบคุม <laughs> ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
คุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้บอลแล้วก็อาจจะถูกตอดเล็กตอดน้อยอะไรไม่ได้ฟาวอะไร
ใช่ เนาะแต่ภาพรวมของทีมทีมก็เล่นไม่ดีซึ่งถ้าผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมนี่ได้สี่เลยมั้ง
อืม ได้สี่
เออแย่มากนะคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าเพื่อนๆเราพูดอะไรกันบ้าง
อ่าตรงนี้
คุณสุเมธนิตภักดี
บอกว่าเล่นแบบนี้ทำเอานอนไม่หลับกันเลย
มี จริงครับคาตาไปนานเลย
คาตาไปนานเลยใช่ปะ
ใช่มีเพื่อนคนหนึ่งกินยานอนหลับเลยอ่ะ
เหรอโอ้โหอุ้ยคนนี้เขาก็ยังแบบเออ
อืม อ่าคุณ
มีกำลังใจนะคุณ
รังสรรค์จงจิตเนี่ย
อ่าบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทีม
บอกขอเป็นกำลังใจให้กับทีมนะครับสู้ๆนะครับฝากแอดมินส่งต่อให้ด้วยนะครับสู้ๆนะครับ
อะไร เออ
ก็โรเจอร์มาดูรายการนี้นะครับ <laughs> ใครใจดีแปลศัพท์อังกฤษส่งไปให้โรเจอร์หน่อยนะครับโอเคครับนี่นี่เขาบอกว่าเข้าใจตรงกันนะ
อ่า เออมาเป็นรูปอ่ะ
มาเป็นรูปวันนี้เป็นโรเจอร์ข้างนอกเป็นคล็อปเปลี่ยนตัวกันหน่อยได้ไหมกับเจอร์เก้นคล็อปพี่ว่าปัญหาของโรเจอร์คือการบริหารจัดการทีมอ่ะคือ
ใครอะพี่ อืม อืม
สปิริตในทีมไม่ค่อยดีอ่ะ
สบายดี
เออแท็กติกไม่ค่อยยังยังไม่ค่อยอะไร
เฮ้ยเขายืนยันอยู่ตลอดเวลาว่าสปิริตในทีมเนี่ยดีนักเตะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อือหื มนี่คนนี้คุณมอสพิสิพิสิโชบอกเอาโรเจอร์ออกง่ายกว่า
อ่า อันนี้จะไม่ให้โอกาสกันแล้ว
นะครับ นี่ก็ไม่ให้โอกาสกันเลยฮะ นี่ใช่ครับโดนเร็วปุ๊บก็เอวางปั๊บคุณคอปสเตอร์มูนเวก
เออใช่ไหมคือเหมือนกับสภาพจิตใจดูแบบ
ครับ
เป๋ง่ายอ่ะ
ครับเขาบอกว่าอีกคนนี้เวสป้าบูรพาบอกผู้จัดการทีมกากนะครับนัดนี้กากจริงๆแต่ถามว่าก็ต้องให้เครดิตเขาเนาะ
อืม
เจ็ดแต้มในสี่นัดอ่ะสามนัดแรกเจ็ดแต้มก็ถือว่าไม่เลว
เออเชลซียังได้สี่แต้มเลยอ่ะ
และ ใช่แล้วถามว่าสี่นัดเจ็ดแต้มในหนึ่งในนั้นมีเกมกับเอมิเรตที่เอมิเรต
อืมที่เอมิเรตส์
ก็ถือว่าโอเค คุณสุชีพลิ้มสุชัยวัฒน์บอกว่าจะออกก็เพราะลอฟเลนนี่แหละไม่จำสักทีจะโอกก็ได้ถึงไหน
<laughs> ลูกรัก
เออใช่มีมีคนมีคนมีคนโพสต์ในทวีตคนหนึ่งจำไม่ได้เขาบอกว่าการสร้างทีมเนี่ยใช้
อ่า
คูตินโญ่กับเบเทเก้เป็นแกนเนี่ย
อืม
จะทำให้ทีมเนี่ยได้เล่นสวยงามได้ประตูได้
อืม
แต่โรเจอร์สร้างทีมโดยใช้ลาลาน่ากับเลิฟเลนเป็นแกน
มันน่ากับลอฟเลส เฮ้ยพี่ลอเจอร์นี้เขามาจากสวอนซีไม่ใช่หรอ คือทำไมเขาปลาบปลื้มนักเตะที่ซื้อมาจากเอ่อเซาท์แฮมป์ตันจังเลยอะ
เออนะ ก็ เขาคิดว่าน่าจะมีปรัชญาคล้ายๆเขามั้งเขาซื้อไงไม่ใช่ transfer committee ซื้อ นะครับก็ ดูดูกันไปนะครับบอกว่าเออ แต่นี้โอ้คุณเปาโลเตลลี่ตรงไหนเป็นแฟนกับบาโลเตลลี่นะสีสมวงบอกว่าแพ้เยอะๆอีกก็ดีมกราคมนี้จะได้มีการเปลี่ยนแปลง
อืม เออ โอ้โห
ถ้าแพ้เยอะๆไม่ถึงมกราหรอกครับเดี๋ยวตุลาก็ได้เห็นแล้ว นะ <laughs> ครับ
แต่จริงๆไม่ดีนะ
เออแต่ทีม
คือแอนก็ทำใจไม่ได้นะพี่
ก็ทำใจไม่ได้นะที่ให้ทีมแพ้
เออไม่อยากให้ทีมแพ้อะไรเงี้ยต่อให้เราจะไม่ชอบใครในทีมหรือว่าไม่ชอบผู้จัดการทีมอะไรยังไงเราก็ยังอยากให้ทีมชนะอยู่ดีอะ
นะครับ อืม ใช่ก็เอาเป็นว่า เรามาลุ้นให้โรเจอร์กับทีมสามารถที่จะแกร่งกลับขึ้นมาได้และสร้างความหวังให้เราดีกว่าดีกว่าทำเป็นป้อแป้ป้อแป้ออดออดแอดแอดเนาะ
อืม อืม
คราวนี้เรามาพูดถึงนัดแดงเดือด
เดี๋ยวหลังเกมทีมชาติเราก็จะมา
หลังเกมทีมชาติ
เจอนัดแดงเดือดกัน
เจอนัดแดงเดือด
ต้องไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดอ่ะ
ไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดไปอีกเกมที่หิน
ใช่
โดยเฉพาะเกมนี้ไม่มีคูตินโญ่
อืมติดโทษใบแดงนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเฟอร์มิโน่เนี่ยก็มีข้อสงสัยอยู่ว่าจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าติดทีมชาติบราซิลแล้วก็อาจจะต้องเดินทางไกล
โอ้ อืม อืม
กว่าจะกลับเข้ากลับกลับมาซ้อมกับทีมเนี่ยบางทีอาจจะล่าช้ากว่าคนอื่น
ใช่ ครับ อันนี้เรามาเดาใจโรเจอร์
อ่าเดาใจเราเจออ่า
อ่าเรามาเดาใจโรเจอร์กัน ไม่มีเหตุผลอะไรมากมายไม่ใช้สถิติ
ไม่มีเหตุผล เออ
ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยมีสาระ
ไม่ค่อยมีสาระ
เออแต่ก็มีสาระบ้าง ถ้าคุณเป็นโรเจอร์คุณจะคิดไงถ้าถ้าแอนเป็นโรเจอร์แอนจะคิดไงเริ่มต้นจะจัดทีมลงแข่งกับแมนยู
อ่ะ อืม เขาชอบสี่สามสามมากไงพี่
โอเคงั้นก็เริ่มจาก สี่ สาม สาม ก่อนอ่าผมเป็นโรเจอร์แกรี่แม็ก
อ่า เออแกรี่แม็ก
นี่กับโอดิสคอล
โอลิสคอลมือ
ผมว่าเราควรจะจัดทีมเป็น
ขวากับมือซ้าย
สี่สาม สาม นะ
อ่า
อืมอ่ากองหลังใคร
สเคอร์เทล
เคอร์เทล
อ่า
ลอฟเลนให้ลงไหม
ลอฟเลนเนี่ยน่าจะได้รับการลงโทษบ้างนะจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในนัดนี้
อ่าโอเคสมมติว่าโรเจอร์มองว่าลอฟเรนก็ต้องถูกพัก
อ่าไม่จะได้ไม่ถูกหาว่าเป็นลูกรัก
อืม แต่ก็มีสิทธินะที่แบบเพราะนักเพราะเวลานักเตะทำผิดพลาดมีสองแบบถูกไหมหนึ่งคือพัก
อืม เออ พัก
สองคือลองให้โอกาสเพื่อเรียกความมั่นใจ
อ่า
นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าโรเจอร์มองลอฟเรนว่าลอฟเรนเป็นนักเตะสไตล์ไหน
อืม
นะครับอ่ะสมมติอ่ะสเคอร์เทลอ่ะไม่ได้เป็นซาโก้ซาโก้ไหม
ซาโก้จริงๆซาโก้ควรจะได้รับโอกาสบ้างนะซาโก้ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแค่เขาแค่เขาแบบว่าเหมือนไม่ได้รับโอกาสอ่ะ
อืม ใช่แล้วเล่น อ่า
อืม
โอเคงั้นอาจจะและยิ่งแมนยูชอบเล่นลูกโยนซาโก้เล่นลูกโยนได้ดี
อ่า อืม
ลูกกลางอากาศดีเพราะงั้นเนี่ยอาจจะเป็นอาซาโก้สเคอร์เทลแบ็กซ้ายแบ็กขวา
อืม อ่าคลายกับ
คลายโกเมสไหมโอเค
โกเมส อืม
กองกลางอ่าลาลาน่าเจ็บแน่
อ่า
เฮนโด
ถ้าเฮนโดฟิต
ไม่รู้กลับมาทันไหมอ่ะเฮนโดฟิตสมมติเฮนโดฟิต
ถ้าเฮนโดฟิตก็น่าจะได้ลงเพราะว่าเป็นกัปตันด้วย
โอเคเฮนโด
อ่าลูคัส
ลูคัส
มินเนอร์มินเนอร์เนี่ยทำผลงานดีมาตลอดจะบอกว่าเป็นตัวหลักของทีมณขณะนี้เลยก็ว่าได้ถ้าไม่นับเฮนโดที่เจ็บเนี่ยมินเนอร์น่าจะเป็นชื่อแรกที่โรเจอร์เขียนลงใน
มินเนอร์ อืม อือฮึ
team sheet
ถูกแล้วไม่เอาชาลงแทนลูคัสหรอเดาใจโรเจอร์ก็ไม่แน่นะ
อืม เออ
<laughs> โอเคอ่ะไม่
แต่คือจริงๆถ้าเกิดว่ามีความอยากได้สมดุลนิดนึงอะ
ครับ
ถ้าเกิดมองที่สมดุลของทีมน่าจะใช้ลูกใช่น่าจะใช้ลูคัสมากกว่า
สมดุลเกมรับเกมรุกน่าใช้ลูคัสโอเคสมมติกลางเป็นลูคัสมิลเนอร์เฮนโดสมมติฟิตนะถ้าเฮนโดไม่ฟิตก็คงเป็นชาแหละโอเคหน้าสามใครๆดีกว่า
อืม อ่า หน้าสาม
เออ
ไม่มีคูตี้ละ
เออเบเทเก้แน่นอนละอ่ะ
เบเทเก้แน่นอนอืม
ใคร
อาจจะเป็นจอร์ดอนไออาจจะได้โอกาสนะ
จอร์ดนโอเคลูกรักอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ่า แดนเนี่ยอิง
มันจะเอาไปทำไม <laughs> คือคือประเด็นของพี่นะคือสามคนนี้เป็นตัวเลือกที่ยากมากเพราะปกติมันควรจะเป็นไม่คูตินโญ่ก็ต้องมีเฟอร์มิโน
อ่า เออ ใช่
ถูกไหมคือต้องการ
ถ้าลาลาน่าอยู่ก็อาจจะเป็นลาลาน่า
อ่าเพราะโรเจอร์สามคนหน้าหน้าของโรเจอร์ต้องการคนที่ movement เยอะ
โมเมนต์เยอะอืมวิ่งอยู่ตลอดเวลา
อืม โอเคเพราะงั้นเนี่ยสมมุติว่าอย่างนี้ละเราเป็นโรเจอร์ที่มันคูตินโญ่ก็ไปแดง
อืม
เฟอร์มิโนก็ออกไปเล่นทีมชาติไม่ฟิตยิ่งไม่ฟิตอยู่แล้วแล้วยิ่งไปทำอย่างนี้อาจจะไม่ฟิตหนัก
อ่า อ่า
จะคิดได้สามสี่สามไหม
ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
อ่าเพราะว่าเราเจอผู้ใช้แผนสามสี่สามไปในเกมล่าสุด
อ่า ครึ่งหลัง
ครึ่งหลังเพิ่งพยายามจะเปลี่ยนเกม
กลับมาใช้ สามอ่า
แต่เจอฟ้าผ่าใบแดงคูตินโญ่ไปก่อนเกมก็เลยเปลี่ยนแย่กว่าเดิม
เออ
<laughs> นะอ่ะสมมติหลังสามหลังสามเป็นใครดี
เออ หลังสามก็น่าจะเป็นสเคอร์เทล
สเคอร์เทล
อ่าถ้าเกิดล็อบเลนเนี่ย
ถ้าสมมติเออถ้าโรเลนจะได้รับโอกาสอ่ะเป็นสเคอร์เทลลอฟเลนซาโก้ก็อาจจะดูดีนะ
ถูก อ่าก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ไหมขวา
อืมแต่ถ้าเกิดว่าอ่าโรเจอร์แบบใจแข็ง
อ่าไม่เอาก็อาจจะเป็นโกเมสซาโก้สเคอร์เทล
ไม่เอาล็อบเลน อาจจะเป็นใช่เหมือนอย่างหลังสามตัวที่เราเล่นกันในครึ่งหลังในเกมกับเวสต์แฮม
อืม โอเค แล้วแบ็คซ้ายขวาก็เป็นโมเรโน
อ่า
นะคลาย
ตาย
กลางสองตัว
ลูคัส
น่าเป็นลูคัสเนาะถ้าเกิดเฮนโดกลับมาได้ก็เป็นลูคัสเฮนโดใช่ไหมแล้วหน้าสาม
จริงๆมินเนอร์อาจจะต้องไปเล่น
อ่า
อาจจะต้อง
พี่มองว่าอาจจะเป็นมินเนอร์เล่นไปยอดหน้าสามเป็นยอดสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วข้างหน้าอาจจะเป็นเบเทเก้
อืม
แล้วกองหน้าสักคนหนึ่งอาจจะเป็นโอริกี้หรืออิง
อืม
แล้วโรเจอร์ก็ต้องถูกบังคับให้เล่นหน้าคู่ พระเจ้าคนทั้งโลกเห็นว่าหน้าคู่ดีกว่ามีแต่โรเจอร์อะไรที่ใช้หน้าเดียว
ไม่โรเจอร์เขารอสเตอร์ริดไง
<laughs> อ๋อโอเค
ถ้าสเตอร์ริดกลับมาปุ๊บ
เล่นหน้าคู่เลย
ได้หน้าคู่เลย
คนอื่นเล่นหน้าคู่ไม่ได้ในโลกนี้
อ่า
โอเคพี่ว่าพี่ว่าเนี่ยน่าเป็นไปได้เพราะเนื่องจากคูตี้บาโดนใบแดงแล้วเฟอร์มิโนไม่ฟิตเนี่ย
อืม อืม
แล้วลาลาน่าก็เจ็บ
อืม
อาจจะเป็นโอกาสที่เราได้เห็นโรเจอร์ถูกบังคับการบังคับให้เล่นหน้าคู่
ให้ต้องเล่นหน้าคู่
เนาะ
อืม
เอางี้ดีกว่า อยากถามเพื่อนๆว่าเดาว่าโรเจอร์จะจัดแผนยังไงในเกมเจอกับแดงเดือด
อ่า อ่าแล้วก็ใช้นักเตะใครบ้าง
เออตั้งแต่ใครบ้างมาโพสต์ลงใต้คลิปนี้ดีไหมครับ
อ่า อ่า
วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ ดับเบิลยู เค เอส ครับสนามฟุตซอลในร่มเทพรักษ์กมสิบสี่ครับ
ค่ะก็ขอบคุณ Synergy นะคะเครื่องดื่มเกลือแร่ Synergy สดชื่นด้วย Synergy ค่ะ
โอเคครับแล้วก็กลับมาพบกับพวกเรานะครับทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงเช้าอาทิตย์หน้ายกเว้นไปหนึ่งหนึ่งวีคนะครับเจอกันหลังแดงเดือดครับสวัสดีครับ
ค่ะ